ปกติว่างๆ คุณชอบทำอะไรเหรอ
เดินดูดอกไม้เหรอมั้ง แล้วนายอะ
ผมชอบงับตอนคุณเดินมาคนเดียวแอคจะตายแล้วแต่ยังไม่ตายเพราะมีเคียว คนหล่อตรงนู้นเขาหลับเขาโดนผมงับแค่ทีเดียว
เฮ้ยน้องมันเด็กใหม่แล้วทำอย่างนี้มันปีนเกลียวนะ
ชอบงับตอนที่คุณออกมาจากกลุ่มแล้วเดินเล่น มันจะอันตรายนะถ้าคุณข้ามมาเกินเส้น ผมจะเก็บเม็ดแล้วล้วง carry เป็นของเส้น buff ฟ้าที่ทีมคุณผมเอามาเป็นของเล่นวะฉลามนั้นชอบงับคุณและผมคือฉลามตัวนั้นจบเกมนี้ระวังจะเสียดาวไปไม่น้อยผมเตือนละกัน ฉลามนั้นชอบงับคุณและผมคือฉลามตัวนั้นกัดคุณแล้วไม่ปล่อยไปไหนคุณเก่งใช่ไหมระวังละกั
เอ้ยน้องเด็กใหม่
น ไม่เคารพพี่วะ รู้จักป่ะแวนหมิง รุ่นใหญ่วิน55โทษทีครับพี่ผมไม่รู้จักเลยงับ
เอ้ยหมายความว่าไงไม่รู้จักเลยงับ
ก็ผมจะงับพี่เนี่ย มานี่เลยมา
อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมิงหมิงช่วยได้เอ้ย
แอคอยู่นั่นแหละจะหนีไปไหน